哈克国哎呀啦！
เป็นไงครับพี่หนุ่ย
แกพูดให้มันรู้เรื่องกว่านี้สิ มันน่ารำคาญมากเลย ก็คือใครจะไปรู้ภาษาจีนกับเธอไอ้ภาษาจีนมัน
มันเป็นภาษาไทยพี่มัน
哈克国哎呀啦！
เราซื้อคนเมื่อกี้นะฮะ คนเมื่อกี้ที่อยู่ในรายการนะครับ
เออเขาหายไปไหนเราก็ไม่รู้เนาะ
ผ่านหน้าบ้านผมเตะตัดขาแน่นอนฮะ
เดี๋ยวนะหักงวงไอยาลา
มีคำว่าหักงวย
ขอบคุณมากครับผมเก่งมากครับครับ
สนุกมากขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เหล่าซือนะฮะ ปั่นมากฮะ
Ten Fight Ten ซีซั่นต่อไปเจอกู
ตอบได้ไหมพี่
อืมเอาอะไรมาตอบได้ โอ้โห แต่สนุกฮะ ต้องบอกว่า entertain ดีมากครับ
หัว
หัวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
สนุกมากครับ เก่งมากครับเก่งมากครับเราซือครับ
ขอบคุณพี่ชินมากครับขอบคุณมากครับ
产本得阿嘎蛋油。
อืมกลับไปอ่านในบ้านคนเดียวไป
เกือบแล้วฮะ
เกือบอะไรฮะ
เกือบโดนแล้วแต่แปร <laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ว่ากูเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
龙纳卡。
ถ้าเดินผ่านหน้าบ้านนุกก็จะ
ตบ